ส่งมา
หัวหน้าพรรคก็พร้อมนะคะประกอบด้วย
น่าส่งแต่ว่า
นางสาวพัชรีพรผู้
มัน ต้องเริ่มทำเนาะ
คา
ปีนี้ไม่ส่งให้ดูไม่มีคนรับผิดชอบ
ตำแหน่งรองหัวหน้าพรรค นางสาว กมลวรรณปัญญาอุด
โอ้ยแดดกำลังส่องดีเลย
นางสาวปัทมาพรแดงนาค นางสาววารุณีเวรุวาปี นายอภินันท์ชัยวัน นาง นางสาวยนิสายอดเพชร นางสาวสมิตาเหมือนทรัพย์เป็นกรรมการและเลขานุการค่ะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนช่วยพิจารณา ครับ เราพร้อมด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เลือกตั้งคือการใช้สิทธิ์ได้โปรดเลือกพรรคสานฝันชมพูม่วงสักนิดให้เราได้สิทธิ์เป็นประธาน สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวเจริญรัตน์โมลาหัวหน้าพรรคสานฝันชมพูม่วงวันนี้ดิฉันจะมาแนะนำรองหัวหน้าพรรคและกรรมการพรรคค่ะ หนึ่ง นางสาวอมราถึงที่รองหัวหน้าพรรค สอง นางสาวกฎกรด้วงฉุน สาม นางสาวชยานันท์จิตคำคูณ สี่ นางสาววัฒนาอินคต ห้า นางสาวขวัญธิตาศรีโฮมี หก นางสาวพิชานันท์อโนราช เจ็ด นางสาววรการเขียวขุนศรี แปด นายวีรพัฒน์พานทอง และเก้า นายกิตพลภูมิลา อยากสูงต้องขย่งอยากเก่งต้องขยันแต่ถ้าอยากถึงฝันต้องเลือกเบอร์สองนะคะ ฝากพรรคสานฝันชมพูม่วงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องชาวบวทุกคนด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับเบอร์สองนะครับสานฝันชมพูม่วงนะครับ อ่าสองเบอร์นะครับเดี๋ยว ในวันถัดไปนะครับจะให้ทั้งสองพรรคนะครับมา พูดนโยบาย ของแต่ละพรรคนะครับและถ้าเกิดถ้ามีเวลาเนี่ยเดี๋ยวจะมีการเขาเรียกว่าดีเบตนะครับถ้ามีเวลานะครับเดี๋ยวขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับวันที่สิบกุมภาพันธ์ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเลือกตั้งครับใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง เราทุกคนมีสิทธิ์นะครับมันเป็นหน้าที่ ในฐานะที่เราเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยนะครับ คนคนหนึ่งในประเทศนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นการส่งเสริมประชาธิปไตยนะครับในโรงเรียนของเรานะครับเพื่อในอนาคตของเรานะครับจะมาใช้ สิทธิ์เลือกตั้งนะครับในระดับท้องถิ่นและก็ระดับประเทศต่อไปนะครับ วันที่สิบธันวาคมครับตั้งแต่เก้าโมงถึง สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับที่ห้องโสตนะครับ เดี๋ยว เรียนเชิญพักผ่อนนะครับทั้งสองเบอร์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเจริญรัตน์โมลา หัวหน้าพรรคสานฝันชมพูม่วง วันนี้จะมาชี้แจงเกี่ยวกับนโยบายของพรรคเราค่ะ หนึ่ง รณรงค์ช่วยกันรักษาความสะอาดภายในโรงเรียน โดยจะมีการจัดประกวดเขตพื้นที่รับผิดชอบ และโดยและทางเรานะคะจะมีเกียรติบัตรให้หรือเพิ่มเติมค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรีพรแพร่อำภาเป็นรองหัวหน้าพรรคเราพร้อม นโยบายของเรานะคะ จะจัดตั้งสหกรณ์ขวดน้ำคือให้แต่ละห้องนำขวดน้ำที่มีในห้องมาขายกับสภาเพื่อจะนำเงินไปเป็นเงินห้องค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็คณะครูทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ด คน มาใช้สิทธิ์ทั้งหมด สามร้อยยี่สิบสอง คนนะครับก็คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุด หนึ่งหนึ่ง นะครับถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยมากปีนี้ ไม่มีห้องไหนใช้สิทธิ์เลือกตั้งครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าเนื่องจากอาจจะเป็นสถานการณ์โควิดด้วยกักตัว เลยทำให้แต่ละห้อง ไม่ครบนะครับแล้วก็ มาโรงเรียนแต่ไม่มาใช้สิทธิ์ก็เยอะที่ครูเห็นนะ เดี๋ยวจะไปเช็คบิลกันในพวกนี้ ครูไม่สามารถบังคับเราได้เพราะมันเป็นสิทธิ์ของเราว่าจะมาเลือกตั้งหรือเลือกไม่เลือกตั้ง แต่ในฐานะเรามาเนี่ยมันก็จะมีผลต่อคะแนน คะแนนเขาเรียกว่าคะแนนพื้นอะพึงประสงค์อะ ว่ามอต้นมปลายนิ่งว่ามปลายมต้นไม่นิ่งอีก จากทั้งหมดสามร้อยยี่สิบสอง สิบจุด แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนเบอร์สองครับพรรคสานฝันชมพูม่วงสองร้อยสี่สิบแปดคะแนนก็คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าไม่ประสงค์ลงคะแนนทั้งหมดยี่สิบหกคะแนนเสียง ก็คิดเป็นร้อยละ แปดจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บัตรเสียงหมดสิบสามใบนะครับ ร้อยละ สี่จุดศูนย์สาม ปีนี้ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับสำหรับบัตรเสีย แสดงถึงความ ความอะไรความมีการศึกษาของเราละเออมีแค่ใบเดียวนะที่เขียน เอ็ก โอ มาเนี่ย เดี๋ยวคุณจะไปสืบหาลายมือนะ เออ เป็นคนเดียวที่ไร้การศึกษาสำหรับในปีนี้เลยพูดตรงๆเลย เออ แล้วของแต่ละห้องนะครับของแต่ละห้องมามาดูกันว่าแต่ละห้องใครได้คะแนนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสูงที่สุด ของคณะผู้บริหารนะครับคณะครูบุคลากรไอ้บุคลากรทางการศึกษานะครับทั้งหมด อ่า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งของคณะครูโรงเรียนเรานะครับ หนึ่งทับหนึ่งครับ สี่สิบห้าจุดเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งทับสองครับ เก้าสิบสามจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ สองทับหนึ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สองทับสอง เก้าสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ สองทับสาม หกสิบสี่จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ สามทับหนึ่งครับ แปดสิบเก้าจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามทับสอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ทับหนึ่ง เก้าสิบจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่ทับสอง แปดสิบสี่จุด หกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ห้า ห้าทับหนึ่งครับ เจ็ดสิบเก้าจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ห้าทับสอง หกสิบเก้าจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ หกทับหนึ่ง แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และหกทับสองครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้องที่มาใช้คะแนนเสียงมากที่สุดครับก็คือห้องหนึ่งทับสอง แล้วก็ห้องสองทับสองแล้วก็หกทับสองครับขอเสียงปรบมือให้หน่อยคุณ คะแนนเสียงเลือกตั้งครับ การแข่งขันมันมีแพ้ชนะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเคารพเสียงข้างน้อยเหมือนกันเดี๋ยวจะเอานโยบายทั้งสองพรรคมารวมกัน แล้วก็ดำเนินการใน ปีการศึกษา หกห้า นะครับผ่านในเชิญแล้ว หนึ่งมือสอง
ก็ขอบคุณคะแนนเสียงทั้ง สามสิบห้า เสียงด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ทิติมา วุฒิเวชเนติรักษ์นะคะ ที่ให้คำแนะนำแล้วก็ ให้กำลังใจค่ะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพรรคสานฝันชมพูม่วงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการและคณะครูทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวจริรัตน์เมลาหัวหน้าพรรคสานฝันชมพูม่วงและนางสาวอมราถิ่นที่รองหัวหน้าพรรค วันนี้นะคะดิฉันอยากจะขอขอบคุณทุกๆคะแนนเสียงที่มีให้ดิฉันและดิฉันจะตั้งใจทำงานออกมาให้ดีที่สุดค่ะถ้าสิ่งใดทำไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะที่นี้ด้วยนะคะ เราจะอยู่รวมกันฉันพี่น้องจะประคองกันไปให้ถึงฝัน เปิดใจกว้างว่าอย่างไรว่าตามกันสำนึกมั่นมุ่งเน้นความเป็นไทย วันนี้ดิฉันจะมีเพลงเล็กๆน้อยๆมาให้ฟังด้วยค่ะ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา เธอพร้อมเข้ามาใจ อยากตอบแทนความรัก ที่ฉันให้จากเธอ เดียว ไม่รู้ดีไม่พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณค่ะ
อ่าขอเสียงตบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับให้กับทั้งสองพรรคนะครับ จริงๆเบอร์หนึ่งมันได้สามสิบหกคะแนนเสียงนะ แต่คะแนนเสียงที่ไปตัดเสียมันทำผู้หมายถูกไป